ฉันชื่อเฉิงไหมและฉันมีแฟนสมัยเด็กชื่อชีหยาน ตอนเราเด็กๆเรามักทะเลาะกันเรื่องแตงโมและรีโมทคอนโทรลทุกวัน ต่อมาเมื่อฉันเริ่มคิดเรื่องรุ่นพี่เขาก็สร้างกำแพงขึ้นมาเพื่อหยุดฉันทันที โดยบอกว่าฉันไม่ควรตกหลุมรักเร็วเกินไปฉันไม่ค่อยมั่นใจและถามว่าเราจะคุยกันได้เมื่อไรแต่เขาต้องการให้ฉันอยู่ในหนึ่งร้อยอันดับแรกของเกรดก่อน แต่ตอนที่ฉันทำแบบนั้นแฟนฉันกลับกลายเป็นคนที่ฉันไม่เคยคิดถึงเลย จากนั้นฉันจึงตระหนักว่าเขาขโมยโดยอ้างว่ายุติธรรมเพราะเขาไม่อยากให้ฉันตกหลุมรักใครคนอื่นเร็วเกินไป โรงเรียนมัธยมเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญก่อนหน้านั้นเขาเป็นเพียงตัวปัญหาเท่านั้นแล้วฉันก็รู้สึกทันทีว่าเขาเป็นเพศที่เฉพาะเจาะจง ปีนั้นเป็นช่วงปลายเดือนสิงหาคมซึ่งเป็นช่วงที่ร้อนที่สุดของฤดูร้อนม่านถูกเปิดออกอย่างหยาบๆทันใดนั้นห้องนอนก็สว่างไสวราวกับกลางวัน มีรอยนูนบนผ้าห่มตรงกลางเตียงชีหยานครางออกมาพลิกตัวและเอามือปิดหัวเครื่องปรับอากาศเย็นเยือกเหมือนห้องใต้ดินที่มีน้ำแข็งปกคลุมทำให้ฉันขนลุกเลยทีเดียว ฉันกระโดดขึ้นไปบนเตียงเพื่อคว้าผ้าห่มแต่เขากลับแข็งแรงมากจนผ้าห่มไม่ขยับเลยหลังจากที่ยอมแพ้ฉันก็นอนลงข้างๆเขาและตะโกนบอกให้เขาลุกขึ้นแต่เขาดูใจร้อน ฉันนับถึงสามแล้วเขาก็ส่งเสียงออกมาจริงๆฉันกำลังรู้สึกภาคภูมิใจเมื่อจู่ๆก็มีมือใหญ่มาจับเอวฉัน วินาทีต่อมาเขาก็กดฉันลงบนเตียงจนไม่สามารถขยับตัวได้เขายังขู่ฉันด้วยว่าจะตีฉันถ้าฉันส่งเสียงดังอีก ตอนเด็กๆเจ้าหมอนี่เป็นเด็กที่อ่อนแอและขี้แงมากแต่ตอนนี้จู่ๆเขาก็กลับมีพละกำลังมากขึ้น ในที่สุดฉันก็สามารถหนีออกมาได้และวิ่งไปที่ประตูและเรียกป้าธง สิบนาทีต่อมาฉันกินขนมปังไปพร้อมกับจ้องมองเขาแต่เขากลับดื่มโจ๊กอย่างช้าๆและหัวเราะเยาะฉัน ฉันบ่นกับป้าธงป้าธงก็ดุเขาแต่เขากลับตบหัวฉันอีกฉันป้อนขนมปังคัสตาร์ดให้เขาเพื่อขอความสงบสุขแล้วเขาก็ยอมแพ้ แนลลี่ไฮสคูลเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายที่ดีที่สุดในเซียงเฉิงโดยมีอัตราการรับเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยชั้นหนึ่งสูงมาก ปีนี้มีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเกือบพันคนในปีนี้และรายชื่ออันดับชั้นเรียนก็เต็มไปด้วยผู้คน ฉันตั้งหน้าตั้งตารอวันแรกของโรงเรียนเป็นอย่างมาก ฉันรีบวิ่งเข้าไปในฝูงคนเพื่อหาห้องเรียนของฉันโดยไม่รอฉีหยานฉันทำผลงานได้ดีมากในการสอบเข้าโรงเรียนทำในและได้เรียนชั้นเดียวกับนักเรียนที่ทำคะแนนสูงสุดของเมืองคืออะ ชีหยาน ฉันดึงเขามาด้วยความตื่นเต้นแต่เขากลับขอให้ฉันเชิญเขามานั่งที่โต๊ะหัวหน้าในงานเลี้ยงขอบคุณครูฉันเดินไปได้เพียงไม่กี่ก้าวเขาก็คว้าปลอกคอฉันอีกครั้งแล้วบอกว่าฉันวิ่งเร็วเกินไปทั้งๆที่ขาของฉันสั้นและบ่นถึงฉัน บรรยากาศของโรงเรียนมัธยมหนาลีเงียบสงบและมีคนอยู่ค่อนข้างเยอะแล้วเมื่อเราไปถึงห้องเรียนฉันกำลังยุ่งอยู่กับการเคลียร์โต๊ะแต่ชีหยานกลับพูดจาเหน็บแนม ขณะนั้นเองหญิงสาวสวยคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นจ้องมองที่ชีหยานและถูกบังคับให้นั่งลงข้างๆเขาชีหยานเย็นชามากแต่เด็กสาวไม่สนใจ หลังจากรายงานตัวแล้วเราก็มีเวลาว่างเลยพาจี้หยานไปช้อปปิ้งเขาหงุดหงิดกับพฤติกรรมชักช้าของฉันและสุดท้ายก็ดึงฉันออกไป ตอนซื้อปากกาผมก็ลังเลเรื่องสีอยู่เหมือนกันครับเขาก็เลยซื้อให้หมดทุกสีเลยเพราะใช้เวลานานเกินไปคนเลยซื้อชานมไข่มุกกันเยอะมาก ชีหยานกำลังรอฉันอยู่ข้างนอกและพูดคุยกับเด็กชายคนหนึ่งหลังจากเด็กชายจากไปฉันก็ถามชีหยานว่าเขาเป็นใครแต่ชีหยานปฏิเสธที่จะบอกฉัน ฉันได้พบกับฮันโยหยวนขณะกลางทานอาหารเย็นและเราคุยกันถึงเรื่องเด็กชายคนนั้นชีหยานยังคงไม่พูดอะไรฮันโยหยวนต้องการขอข้อมูลติดต่อของเหวินยี่จากฉันฉันปฏิเสธและชีหยานก็บอกว่าฉันไม่เป็นผู้ใหญ่และปฏิบัติกับเราแค่เหมือนเพื่อนเมื่อเราเพิ่งเจอกันเท่านั้น เมื่อฉันเห็นรายชื่อเพื่อนร่วมห้องฉันจึงพบว่าฉันอยู่หอพักเดียวกับเหวินอี้และลู่เซียเหวินยี่เป็นเด็กดีมาก โดยได้อันดับที่สองของชั้นเรียนในการสอบเข้ามัธยมปลาย เหวินอีช่วยฉันจัดเตียงและเตือนให้ฉันซื้อของฉันปวดท้องขึ้นมากระทันหันฉันเลยบอกให้เหวินอี้ไปที่ห้องเรียนก่อน หลังจากที่มาสายฉันได้ยินบทสนทนาระหว่างจี้หยานกับอาจารย์ใหญ่และรู้ว่าเขาไม่อยากเป็นหัวหน้าชั้นเรียน ในระหว่างการฝึกทหารในวันที่สองชีหยานพูดในฐานะตัวแทนนักศึกษาเขาหล่อมากจนสาวๆกรี๊ดแต่ฉันรู้ว่าเขาคัดลอกต้นฉบับในนาทีสุดท้าย เมื่อฉันกลับมาถึงหอพักตอนเที่ยงฉันได้ยินพวกเด็กผู้หญิงคุยกันถึงชีหยานและพวกเธอก็พูดถึงฉันฉันรู้สึกอายมากจึงรีบออกไป ฉันไม่ได้เหนื่อยมากในช่วงบ่ายวันแรกของการฝึกทหารแต่ฉันไม่ค่อยฟิตร่างกายเท่าไหร่ดังนั้นฉันจึงยังเหนื่อยมากอยู่เช้าวันรุ่งขึ้นฉันและลูเซียไปสายและถูกทำโทษให้วิ่งห้ารอบและยืนตรง ลูเซียกลัวว่าฉันจะรับผิดแต่ฉันรู้สึกว่าทุกคนควรได้รับการลงโทษ ในที่สุดรองผู้บังคับการกองร้อยก็ปล่อยพวกเราไปและพวกเราก็กินซาลาเปากัน ลูเซียถามฉันว่าทำไมฉันถึงโทรหาเธอและบอกว่าฉันช่วยเธอพับผ้าห่มฉันบอกว่าฉันว่างแล้วเธอก็ขอบคุณฉัน ขณะนั้นเองชีหยานก็ปรากฏตัวขึ้นและนำอาหารต้องห้ามมาให้ฉันหลังจากที่ฉันชมเขาแล้วเขาก็บอกให้ฉันกินข้าวเร็วๆและบอกว่าคราวหน้าเขาจะไม่สนใจฉันอีกต่อไป ระหว่างการฝึกตอนเช้าฉันมักจะฟังคำแนะนำผิดและโดนผู้ฝึกสอนจับได้ผมรู้สึกเขินอายเมื่อชีหยานหัวเราะเยาะผมในระหว่างการฝึกซ้อมพิเศษ ระหว่างพักฉันพยายามจะหยิบน้ำให้เขาแต่เขาไม่ยอมให้ฉันฉันสะบัดมันออกจากมือเขาจับมันไว้แล้วเทครึ่งหนึ่งลงในถ้วยของฉันเองเขาตีหัวฉันแล้วบอกว่าฉันโง่ เพื่อนร่วมชั้นของเขาล้อเลียนเขาว่าเขาใจดีกับฉันแต่เขาปฏิเสธ ระหว่างการฝึกทหารทุกคนต่างก็รอคอยฝนสุดท้ายฝนตกในตอนบ่ายของวันที่สาม เด็กผู้ชายในหอพักของชีหยานล้อฉันเรื่องหุ่นที่ดูดีของฉันทำให้ชีหยานโกรธมากและตีเด็กคนนั้น ระหว่างการฝึกทหารตอนเย็นชีหยานถูกลงโทษให้วิ่งและทำความสะอาดห้องเนื่องจากการสู้รบ ฉันเป็นห่วงเขาและถามเขาว่าทำไมเขาถึงสู้แต่เขาไม่ยอมบอกฉันหลังจากเลิกกันฉันเห็นเขาและฮันโยหยวนกำลังทำความสะอาดซึ่งเป็นเรื่องแปลกมาก เขายังเสียดสีวิธีการลงโทษที่ผู้อำนวยการฝ่ายการเมืองและการศึกษาใช้อีกด้วย ฉันถามเขาอีกครั้งว่าการต่อสู้คืออะไรแต่เขาก็ยังไม่ยอมบอกฉันฉันโกรธแล้ววิ่งหนีไปแต่เขาไม่สนใจ เขาอยากจะเข้านอนตอนกลางคืนแต่ฉันขอให้ใครสักคนบอกให้เขาลงมาเขาใจร้อนแต่ก็ยังมา ฉันวางยาเขาและจำได้ว่าครั้งสุดท้ายที่เขาต่อสู้เพื่อฉันคือเมื่อไหร่ เมื่อตอนเด็กๆฉันไม่ชอบชีหยานและคิดว่าเขาเป็นลูกของคนอื่นต่อมาพวกเขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในชนบทและความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ดีขึ้น แม่ของฉันเสียชีวิตตอนที่ฉันอยู่มัธยมต้นปีที่สองและฉันก็ถูกเพื่อนร่วมชั้นผู้ชายรังแก ชีหยานได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้เพราะฉันและฉันรู้สึกผิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่เขาก็ปลอบใจฉัน เขาสู้ใหม่อีกครั้งระหว่างการฝึกทหารครั้งนี้และเขาไม่ยอมบอกฉันถึงสาเหตุในช่วงไม่กี่วันถัดไปของการฝึกทหารชีหยานกลายเป็นหัวข้อนินทา ฉันขี้เกียจและแซงทำเป็นเป็นลมแล้วไปที่ห้องพยาบาลซึ่งฉันได้พบกับเจียงเยว่าเขากำลังมองหาฮกซีอองเจนคีวอเตอร์และฉันก็ช่วยเขาหามัน เมื่อฉันได้ยินเสียงหมอประจำโรงเรียนกลับมาฉันก็รีบนอนลงบนเตียง ปล่อยให้เจียงเยว่าทำเป็นไม่รู้ว่าฉันตื่นอยู่เจียงเยว่าปกป้องฉันฉันรู้สึกว่าเขาอ่อนโยนมากแตกต่างจากชีหยานอย่างสิ้นเชิง แต่น่าเสียดายที่ฉันไม่เคยพบเขาตามลำพังอีกเลยจนกระทั่งสิ้นสุดการฝึกทหาร